สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรีวิวจาก Fix Ink Channel นะครับ วันนี้เรามารีวิววิธีการแก้แผ่นซับหมึกนะครับ Epson L805 นะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Epson รุ่นเล็ก A4 นะครับหรือใช้ DFT A4 นั่นเองนะครับ อาการแผ่นซับหมึกเต็มก็คือจะขึ้นไฟกระพริบที่ตัว เครื่องนะครับ แบบนี้แบบในวิดีโอนี้นะครับ อันนี้ลูกค้าถ่ายมาให้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ จะขึ้นไฟสลับแบบนี้นะครับ ก็คือ แผ่นซับหมึกเต็มนั่นเองนะครับ ก็คือเครื่องจะตัดการทำงานทั้งหมดของเครื่องนะครับ ก็จะสั่งพิมพ์ไม่ได้นะครับ วิธีการก็คือนะครับ เราจะส่ง โปรแกรมให้ทางไลน์นะครับ ลูกค้าก็กดบันทึกเป็นนะครับ และก็โหลดลงมาในเครื่องเรานะครับ โหลดมานะครับ โหลดมาไว้ที่ไหนก็ได้นะครับ กดบันทึกเป็นที่เรารู้ โทษทีครับ เก็บที่ไหนที่เราต้องการนะครับไม่ใช่ที่เรารู้นะครับก็เดี๋ยวผมตั้งชื่อเป็นอีกชื่อหนึ่งนะครับ ไม่ต้องตั้งชื่อก็ได้นะครับ นะครับ ก็จะเป็นโฟลเดอร์มาแบบนี้นะครับผมขยายนะครับ โฟลเดอร์แบบนี้นะครับเราก็คลิกขวาที่รูปโฟลเดอร์ที่เป็นอันนี้นะครับคลิกขวานะครับและ Extract นะครับ Epson ก็คือ แตกไฟล์ออกมานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้โฟลเดอร์แบบนี้เราก็เข้าไปที่ตัวโฟลเดอร์นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ จะเจอไฟล์นะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่มีเครื่องปริ้นรุ่นอื่นๆเสียบอยู่นะครับ ก็กดอันล่างนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเรามีเครื่องปริ้นรุ่นอื่นๆเสียบอยู่นะครับ จะปิดหรือจะไม่ปิด ถ้าไม่ปิดก็ต้องเลือกตัวด้านบนตรงนี้นะครับ ให้เป็นพอร์ตของ เครื่องที่เราจะเซตก็คือ Epson L805 นั่นเองนะครับแบบนี้แล้วก็กดโอเค อันนี้พอร์ตก็คือเครื่องที่เราเสียบอยู่นะครับ ในการรีเซ็ต ต้องยกเลิกงานพิมพ์ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกพอร์ตตรงนี้นะครับ ให้เป็น L805 นะครับกดโอเคครับตรงนี้ และเข้าเว็บตรงนี้นะครับ กดติ๊ก2อันนี้นะครับ แล้วก็กด รีเซ็ตได้เลยนะครับ เขาจะถามว่าเราต้องการรีเซ็ต ใช่ไหมนะครับ ก็กดโอเค เขาจะแจ้งว่าให้เราปิดเครื่องปริ้นนะครับ และเปิดใหม่นะครับ ก็เสร็จแล้ว แล้วก็ไปปิดเครื่องปริ้นนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่นะครับ จากนั้นเราก็กดโอเคนะครับ แค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวรอเครื่องปิดแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าเครื่องไม่ปิดไอ้หน้านี้จะไม่หายไป ผมปิดเครื่องแล้วนะครับ เปิดใหม่แล้ว เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ปิดโปรแกรมไปนะครับ ก็คือเสร็จแล้ว นะก็เป็นการแก้แผ่นซับหมึกนะครับ กรณีที่เครื่องลูกค้าอยู่ในประกันของศูนย์นะครับ ก็อาจจะส่งศูนย์ก็ได้นะครับ เพราะว่าซับหมึกเต็มก็คือแผ่นซับหมึกที่ใต้เครื่องครับ มันเต็ม นะครับ เครื่องจึงตัดการทำงานป้องกันหมึกไป หกโดนอื่นๆนะครับ หรือถ้าไม่มีประกันแล้วก็ สามารถต่อออกมาด้านนอกได้นะครับ ต่อขวดออกมาด้านนอกนะครับสำหรับเครื่องที่ซื้อที่เราไปเราจะต่อไปให้แล้วก็ เอาขวดหมึกทิ้งนะครับ ด้านหลังไปเททิ้งแค่นั้นเองนะครับ ก็จะเสร็จนะครับ ขั้นตอนในการ เคลียร์แผ่นซับหมึกนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับง่ายๆที่เราเอามาฝากกันนะครับ ก็ อาการก็คือไฟจะขึ้นนะครับ สลับกันนะแบบนี้ เราย้อนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวโปรแกรมเราจะซิปมาเป็นโปรแกรม WinRAR นะครับ ถ้าเปิดไม่ได้ก็ให้โหลด โปรแกรม WinRAR มาติดตั้งใหม่นะครับ อาจจะเป็นเวอร์ชั่นที่ เก่ากว่านะครับ หรือถ้ามี WinZip อยู่ก็ สามารถแตกไฟล์ได้เหมือนกัน ต้องแตกไฟล์ก่อนนะครับ เป็นโฟลเดอร์แบบนี้นะครับ ก็ติดขัดด้านใดก็นะครับไลน์มาสอบถามได้ที่ @fixink นะครับ สวัสดีครับ